ได้รับใบเตือนโดยที่ตัวเองไม่ได้ทำผิดจะทำอย่างไรดีนะครับ หลายคนก็ถามเข้ามานะครับว่าเฮ้ยนายจ้างเนี่ยบางทีเนี่ยนะครับให้ฝ่าย HR เนี่ยออกใบเตือนโดยที่ตัวเองไม่ได้มีความผิด เล็งเห็นดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นการบีบให้ตัวเองเนี่ยนะครับลาออกหรือได้รับใบเตือนครบตามจำนวนนะครับแล้วก็มาอ้างว่าเป็นเหตุเลิกจ้างโดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนะครับอันนี้ไม่มีที่ไหนสอนนะครับถ้าหากว่าคุณได้รับใบเตือนแล้วคุณไม่ได้ทำผิดอะไรวิธีแก้นะครับให้ทำเป็นหนังสือนะครับหนังสือในที่นี้ก็คือเขียนเป็นความเรียงทั่วไปครับว่าคุณเนี่ยได้รับใบเตือนโดยที่ไม่ชอบอย่างไรบ้างนะครับแล้วคุณไม่ได้ทำผิดข้อโต้แย้งอย่างไรบ้างเช่นนะครับคุณเจ็บไข้ได้ป่วยหรือลากิจนะครับคุณได้แจ้งไปทางนายจ้างเรียบร้อยแล้วนะครับว่าคุณเนี่ยนะครับไม่สบายหรือคุณขอลากิจไปทำกิจธุระเนี่ยนะครับแล้วปรากฏว่าคุณอาจจะไม่ได้แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรปรากฏว่าเวลาต่อมาเนี่ยนะครับ HR หรือนายจ้างเนี่ยนะครับ ทำใบเตือนถึงคุณว่าคุณไม่ได้ลาเขาไม่ได้อนุมัตินะครับถึงแม้ว่าลาไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้อนุมัติอย่างนี้เนี่ย คุณได้รับใบเตือน แต่คุณแจ้งเขาแล้วครับในทางกฎหมายแล้วเนี่ยการแจ้งเนี่ยนะครับถือว่าชอบด้วยกฎหมายแล้วนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมีใบรับรองแพทย์เวลาป่วยนะครับหรือเวลาลากิจเนี่ยนะครับก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องขออนุมัตินะครับแค่แจ้งก็พอแล้วนะครับในอย่างนี้เนี่ยเราก็สามารถเขียนโต้แย้งเข้าไปได้จะเป็นหนังสือแล้วส่งไปที่บริษัทก็ได้หรือจะส่งเข้าเมลของนายจ้างหรือ HR ก็ได้แล้วเก็บไว้เป็นหลักฐานนะครับข้อโต้แย้งตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับถ้าปรากฏว่าใบเตือนเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับอาจจะใช้เป็นพยานหลักฐานในการสู้คดีเรื่องการเลิกจ้างแล้วเรียกค่าชดเชยหรือเรียกเงินเลิกจ้างไม่เป็นธรรมต่อได้ในชั้นศาลนะครับถึงแม้ว่าคุณจะได้ใบเตือนครบตามจำนวนแล้วก็ตามแต่ถ้าใบเตือนที่มันไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับคุณก็ต้องโต้แย้งเอาไว้นะครับเป็นพยานหลักฐานนะครับผม